ป่านี่ละพี่น้อง ใช่ป่านี่นกเสียงนกอันม่วนม่วน ใส่รถล่องใส่ล่องเบิ้ง ลุ้นมาชมมาติดตามกันที่ไปตั้งกล้องเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาพบมาพ้อกับช่องหน่อยค้นหาอยู่หากิน channel อีกเช่นเคยพี่น้องครับ มื้อนี้มาอยู่เลาะแถวตีนป่ามันพี่น้องมื้อนี้มาตอนนกเขาครับพี่น้องออกจากบ้านจังหน่อย ให้พี่น้องไปครับโอ้เอากุญแจรถ ไปครับผมเห็นนกเหียกจำๆอยู่ในป่าอยู่ข้านี่อันดีดีพี่น้องแต่สิไว้ใส่ต้นดูหน่อยข้างทาง ลุ้นมาชมว่าสิมันบ่พี่น้อง สิมีนกมาบ่เด้อ มีนกเขาบ่พี่น้อง ครับไปลุ้นมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะหมานบ่ครับนี่ใส่เลาะนี่ละป่านี่ละพี่น้อง ใช่ป่านี่นกเสียงนกอันม่วนม่วน ใส่รถล่องใส่ล่องเบิ้ง ลุ้นมาชมมาติดตามกันสิไปตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ สิมีนกเขามาเล่นบ่ ต้นดูมีเสียงนกเล่นอยู่นี่พี่น้อง ไปพี่น้องครับ แป๊บนึงพี่น้องขึ้นต้นดูนิดหน่อยพี่น้องเด้อพะเนียดค้อนพะเนียดไม่สิมานว่าพี่น้องมื้อนี้คิดค้อนพะเนียดไม่แล้ว ไปครับ งานอ่อนเล็กน้อยพี่น้อง ไปพี่น้อง เอานกขึ้นใส่ต่ำๆ นี่พี่น้อง ลุ้นมาชมกันสิหมานบ่พี่น้อง บ่ใส่สูงมื้อนี้ ใส่ต่ำๆ ไว้พี่น้อง ไปครับ บ่ได้ตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อ จังใดจังหนึ่งอยู่พี่น้อง นกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บ่ได้ตั้งกล้องไว้พี่น้อง ใส่ถิ่มไว้ ไปนั่งไปลุ้นมาชมกันสิหมานบ่พี่น้อง เออ นั่งหลีอยู่เหรอ แถวนี้แหละพี่น้อง ป่ายูคา มาลุ้นมาชมกันว่าสิหมานบ่พี่น้องครับ ไปครับ แดดโพด ใส่นกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมมาสิพี่ โตเล่นบ่พี่น้อง นำโชคขันอยู่เมื่อกี้พี่น้อง ผมใส่ไปพุ่น ย่างมาไกลเติบอยู่พี่น้องพุ่น สวนป่าสวนพุ่นแล้วพี่น้อง ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมานั่งเล่นอยู่รถถ่า ฟังเสียงนกขัน มีเสียงนก เสียงนิดหน่อย คารมอีดีพี่น้อง อยู่ป่านี่แหละ ตีนป่ามันท้ายบ้านผม ก็ขี่รถจากบ้านผมมาก็จะประมาณ 3 โลพี่น้อง ว่าไกลก็บ่แม่น ก็ส่งสีไกลเล็กน้อยพี่น้อง มาลุ้นมารับชมกันพี่น้อง สิหมานบ่ครับ เนี่ย มาลุ้นมาติดตามกันพี่น้อง สิมีนกเล่นบ่เด้อพี่น้องเด้อ มีนกมาแล้ว เล่นกับนำโชคบ่ ใส่ต่ำๆ ไว้พี่น้อง ไปครับ ลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นกถิ่มไว้ เฮาก็บ่ได้ตั้งกล้อง ตีนป่าอ้อยพี่น้อง ป่านั้นบ่เข้าท่า บ่มีนกร่วมต้นพี่น้อง บ่เข้า โอ้ หกแท้ พาพี่น้องบุกป่าละมื้อ โอ้ หมุน หาหม่องต้นใส่ ป่า ตีนป่าอ้อยพี่น้อง ทางพี้มีป่าเขาพี่น้อง มีทุ่งนา มีป่าเขาทาง เดี๋ยวเขาก็เล่นดีอยู่นะ หาหม่องใส่กัน แถวนี้แหละพี่น้อง โอ้ นี่มันต้นน้อยๆ นะพี่น้อง ข้างหน้า ก็เป็นแต่ใส่อยู่ต้นนี้ พี่น้อง ต้นนี้มันขาวๆ นกมันเหยียบผมให้มาเช้า บ่เช้าเด้พี่น้อง 9 โมงกว่า ให้พี่น้อง ขออนุญาตไปใส่นกกันพี่น้อง โอ้ ทางมันยังยาก เอาพี่น้อง ตัวนี้หน่อยครับ พี่น้องนี่ครับ พะเนียด ใส่เรียบร้อยนกก็ได้พี่น้องครับ โอ้ มุมกล้องไปเห็น เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เอาไปลุ้นไปชมกัน นกกำลังเล่นพี่น้อง นกป่าขันที่ดี ไปครับ ทางย่างออกไปก็ลำบากพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ หมุนมา พี่น้องว่าลำบากบ่ สู่ส้นเข้ามาพี่น้อง อยากได้นกดีต้องหมุน เข้าหาแล้วพี่น้อง ไปครับไป โอ้โห ทางลำบาก ย่างเข้ามาก็เลยพี่น้อง นกป่ากำลังเล่นดีดีพี่น้อง ไปลุ้นชมมาเนาะพี่น้อง เนี่ย ออกมาขยังหกพี่น้องเอ้ย ลุ้นมาชมนำโชคสิจับเฉลยได้บ่พี่น้อง โอ้ทาง หนหกมาเอาพ่อเอง บากอีกพี่น้องเอ้ยทางเอ้ย เป็นตีนปลามันปลาไหวพี่น้องครับ มาลุ้นมาชมกันว่าสิมันบ่เด้อพี่น้องเสนกก็เด้ นำโชคจัดให้บ่พี่น้อง อยู่รถพุ่นละพี่น้องออกมาพี่ครับไปเก็บเอาของอยู่รถมาพี่น้อง กันของมันเสียนะพี่น้องก็เลยไป นั่งฟังเสียงนกจุบในป่าอ้อยพี่น้อง ใช้น้ำโชคจิ้มไว้พุ่นละ กำลังคันพี่น้องกำลังเล่น รุ่นว่ามีนกป่าเขาบ่พี่น้อง คิดว่าสิมีดอกพี่น้องมันเหียกดูดู มันมีนกป่าตัวหนึ่งเหียกเสียงม่วนๆเสียงนิดหน่อย เสียงกลางไปหาหน่อยพี่น้องอยู่ทางสวน โชคเหียกแล้วครับ บ้านเหียกจำอยู่พี่น้อง มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับ แต่ว่ามีนกวนอยู่ ไปใส่มันกินนกบ่กล้าเข้ามาแล้วนี้ อันนี้ก็เหียกเนี่ยคันยุ่นเนี่ย นกป่าไปยังไงวะนี่พี่น้อง อันนี้เหียกคันเหียกจังนกป่าก็ได้เหียบ นำโชค ขันยุ่นบาทหนึ่งเหียกขันยุ่นบาทหนึ่งเหียก เอาพี่น้องมาลุ้นมันติดปลาไหวสมันวะพี่น้อง นะครับ นี่กลางป่ามัน แควมันอยู่แถวนี้สิบ่มาอยู่พี่น้อง กำลังเหียกอยู่ แควมันแถวนี้มันต้องมาแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เสียงใหญ่อยู่ ไต่พี่น้องเสียงใหญ่ๆ เสียงใหญ่ตั้งแต่ นำโชคเหียกจำแล้วพี่น้อง กองลงนำโชคคู่ครับพี่น้อง ปิดกล่องปั๊บนำโชคคู่ เจ้าเจ้าพี่น้อง โอ้ ไกลเลยพี่น้อง ต้นดู ไกลมากพี่น้อง ต้นดู เอากันพี่น้อง เสียงหน่อย ผมใส่น้ำโชคอยู่ต้นตำอยู่ฝั่ง มาเห็นต้นดูข้างหลังผม ต้นดูต้นใหญ่ พุ่มใหญ่พี่น้อง เขายาก โอ้ ดีแล้วม้วน ใส่ ต้นกุ้งไกลๆ มันต้นดูนี่จ้ะ ไกล กินไก่เพื่อสู่น้ำโชค โอ้ น้ำโชคแห้งเลย กินไก่ โชคคู่จัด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 ยังดีเงียบว่ะ เอามาลุ้นเบิ่งอีกทีนึงพี่น้อง โชคก็ได้ เขาปิดกล้องแบบเล่นอยู่ อู้เจ้าเจ้าหั่น ใส่นกพี่น้องเอ้ย ผมย้ายเข้าไปใส่ต้นดูข้างในอยู่พี่น้อง อยู่บ่เหยียบ นี่ก็บ่เหยียบ เอาไปใส่ต้นนู ต้นดูข้างในพู้น ป่าอยู่ข้างหุกพี่น้อง แห้งหุกก็หมุนเข้าไปอย่างดีสิ เขาเหยียบไปพุ่มบูนี่ มาครับ เอ้ย หมุกป่าก็ได้ เป็นบ่กล้าพี่น้อง ป่าก็ได้ ก็ได้กินข้าวเปียกไหม้แล้วนะ ข้าวเจ้าเกี่ยวแล้วเต็มทุ่งเต็มท่าก็มี บ่คึกบ่กล้านกก็เลย นกปันเฮ็ดดีดี บ้านขันอยู่ตลอดเวลาโลด ขันทั้งเหียก ปลาไปใส่ เสาส่งคือว่าซั่น ย่างเข้าไปใส่ก็จนมีแอร์แล้วพี่น้อง หกไรก็ดี นกป่าก็บ่ยอมมาเล่นให้เลย ออกไปยังได้มานก 5 โมงนี่เที่ยงแล้ว ลงหากินบ่มา ใส่ถิ่มไว้แล้วพี่น้องมันได้หมุนเข้าไปใส่หกแล้ว ลองเบิ่ง เอาบ่ายโมงบ่าย 2 โมงบ่นั่นก็ง่ายตัวพี่น้อง <coughs> ง่ายไปหาหม่องเขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกแล้วพูดทั้งหน้าหน้าอายุ่นทางออกไปบ้าน ลองเบิ่งสิเข้าบ่ นี่บ่เข้าเป้าไว้เลยสิบ่เข้าเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้วฟังนั่น นกมันได้กินข้าวเปียกลงกินข้าวเปียกมันน่าสิอ้วนพี่น้องน่าสิคึก บ่คึกบ่กล้าบัดนี้ ล่มร่องกันพี่น้องเอ้ยเสียงใบอ้อยโคคากโคคากเลย เอาจังมาลุ้นกันอีกพี่น้องที่ได้ โตบ่นกเลย โดนซากออกบ้านเย็นนึงได้ก็ใครดีเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาหลายมื้อ ได้กินยานอนพักผ่อนอยู่บ้านหลายมื้อแล้ว ทั้งคนทั้งนกเอารถ เล่น นกก็นกบ้านเล่นดีบัดนกป่าบ่มีเขา บ่กล้า ใส่ด้านนอกต้นดูหน่อยพี่น้องฟ้าวใส่ฟ้าวนี้ เสียงนก มันขัน นกเหียกที่นี่ผมเลยเฝ้าใส่เฝ้านี้พี่น้องนกเหียกในป่ามาลุ้นกันอีกเที่ยนึงพี่น้องโอ้ เข้าไปอยู่ค่ายอีกเช่นเคยที่ว่าอยู่ข้างหลังมาลุ้นกันพี่น้อง สิมันบ่พี่น้อง ลุ้นกันมาลุ้นกันไหมพี่น้องไปครับหามุงนั่ง พักเสามีแห้ง กันเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำยังมาเที่ยงกันเนาะพี่น้องเนาะไปครับ นกก็เสร็จเรียบร้อยมาลุ้นว่าสิ มีนกเขาบ่ตีนปลาเขาพี่น้องครับ ลุ้นมาชมพี่น้อง มันมาครับ ตัวนึงเสียง เป็นหน่วย เงียบจำอยู่ผมนั่งอยู่ข้างห้างนะพี่น้องปลา ปล่อยเห็นมั้ยง่ายมาจากปลายูค่าครับ นกมันลงกินเขาเฮาตีได้ตบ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 คู่กันนี่ เลยมาใส่ร่วงมือคานเหยียบนะพี่น้องเนาะ นะคันกันเซลๆอยู่ เดี๋ยวตัวนี้ข้างหลังเอาเดี๋ยวผม เบิ่งใส่นี่เพราะเขาผมมีไว้ใหญ่เบิ่งใส่ข้างหลัง สมงัวเพิ่นมาอยู่ว่า โอ้ยเฮ็ดดีพี่น้อง ยอดเหียกค่ำคู่ค่ำพี่น้องนี่ แต่ว่าจักสิเขาบ่เขามาลุ้นกันพี่น้อง ผมก็เอานกขึ้นใส่ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะฟ้าวๆ ฟ้าวนำเวลาแหละพี่น้องครับมันค่ำเร็วเดี๋ยวนี้ มาลุ้นกันว่าสิเขาบ่ เมื่อกี้รถไถแล่นผ่านไปก่อนนกเลยหยุดขัน มาเบิ่งมาลุ้นใหม่สิเขาบ่ นำโชคกำลังเหียก หมดยังมาไต่คนหรอก นี่ครับพี่น้องใส่ข้างทางเห็นไหมครับเนี่ยครับเดี๋ยวยินทางอยู่ตอนดู ปลาเขาอยู่ฝั่งทางนั้นครับ ใส่ตีนปลาเขานี่ ปลาเขาก็เจ้าเฮ็ดปลาเขา วาน ใส่ล้ออันเขาเจ้าขาปลาพี่น้องมาลุ้นมาชมมันนก สิมีนกเขาบ่หมานบ่ เขานำโชคแล้วมีนกเขานำโชคแล้ว มีคู่แล้วมีคู่แล้ว โอ้คู่อ่างครับ มีคู่อ่างพร้อมมีคู่อ่างพร้อม โอ้มีคู่อ่างคำหนึ่งพี่น้องบ้านนี้ คู่อ่างคำหนึ่ง มันสิเขานำโชคบ่พี่น้องมาลุ้นกันครับ แต่ว่านกหลายตัวบ่รู้ว่าได้ตัวใดสิเข้าบัดนี้ อ่างเขาเหยียบไปได้แม่เนาะพี่น้องเนาะ อยากได้นกอ่างไปเลี้ยงบ่นอยู่พี่น้องบ่ได้จักเที่ย พอได้ตัวหนึงพี่น้องดิ้นเศร้าก็เลยปล่อยหนี มาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับพี่น้อง สิเหยียบบ่ มีอ่าง มีหนุนอ่างบ่ คำสองคำเลยพี่น้อง นี่นี่ สิเหยียบคอยผมบ่เท่านั้นล่ะ เสียงคู่กันเจ้าเจ้าก็เงียบไปเนาะเนาะ คำมาเพิ่นนั่นก็บ่อยากเฮ็ดเด้พี่น้อง นำโชคก็เลย เหยื่อพ่อก็เอาใส่ให้อยู่เดิพี่น้อง บ่แม่นบ่เอาใส่ให้ เอาเหยื่อเอาหยังใส่ให้อย่างดีบัดนะ ลูกชายก็เลย เอาเหยื่อเอาน้ำใส่อย่างดี แต่บ่กิน กินแต่ว่าแกเป็นงอนๆ เป็นบ่อยากเล่นนั่นเลยบัดนี้ บ่อยากนั่น นี่ครับ คู่อ่าง เฮ็ดยุ่งกีนี่แหม เงียบ มีซีรีส์ เนี่ยเลยเนาะ มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไล่กับเขาบ่ไล่ ติ้งต้องต้องบ่ได้ปิดเน็ตพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ว่าสิได้คู่อ่างบ่ วนใส่อยู่นี่ละมื้อนี้ อ่างก็มี โอ้ อ่างวนเขาแล้วพี่น้อง วน สิเหยียบให้บ่ทันละบักอ่าง กล้าขนาดนี้พี่น้อง โอ้ ขยับจักหน่อยสิเห็นคน ผมนั่งอยู่ใกล้นกพี่น้อง อ่างลงให้แท้แม่พี่น้อง ไล่ตีเขาอยู่ในอ่างพี่น้อง จะเหยียบบ่เหยียบ ส่งให้ขนาดเลยบักอ่างพี่น้อง แต่สิเขาบ่ ลุ้นกันพี่น้อง ปิดกล้องไปกี่บักอ่างเขา โอ้ย เพีย จับไป ลงไปเบิ่งนี่ โคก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  นี่พี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง คู่เฮ็ดดีดีพี่น้อง โคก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  นี่พี่น้อง สิเขาให้บ่ มันวนอยู่พี่น้อง วนอยู่ วนกับนำโชคอยู่ตอนนี้ มาลุ้นกัน โชคสิสู้เขาได้บ่ โชคสิลงดึงได้บ่พี่น้อง ดึงลงได้บ่ โอ้ย บ่กลับไปกลับมาแล้วลิ้นพัน <coughs> โอ้ย เครื่องบินก็เลย บินเวลานี่เนาะ เนาะ บ่ได้ยินเสียงนกคู่ มีลุ้นครับ มีลุ้น นกมันหลายตัว จักมันสิเข้าบ่เข้าเท่านั้นแหละพี่น้อง มันวนกันอยู่ครับ นกมันหลายตัวโพด ลงมากินข้าวเนาะ บักอ่าง เบิ่งนี่พี่น้อง เหยียบไปแท้แม่งเลย เอาแล้วคู่แล้วครับ มาโชว์คู่แล้ว เออ บักอ่างเขา อ่างเขาอยู่พี่น้องอ่างเขาอยู่ มาลุ้นแต่ตัวใดสิเหยียบพี่น้องมาลุ้นกันครับ อ๋อไว้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องบักอ่างเหยียบไหนได้แม่งเลย ได้ยินบ่พี่น้อง อุ้ยเอาดีนะจัดจัดจัดอ่างครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ยินนำเด้ได้ยินบ่น้อเนาะ เพิ่นครับบักอ่างเฮ็ดดีอีหลีเด้พี่น้อง จัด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  ดึงกันกับน้ำโชคอยู่พี่น้องตัวนี้ ครับสิลงบ่พี่น้องสิลงเหยียบให้บ่ สิตายน้ำโชคบ่พี่น้องมาลุ้นกัน เห็นเครื่องคู่เครื่องเหียก น้ำโชคก็เล่นคือกันพี่น้องเอา มาลุ้นที่เหยียบไปเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นกันครับ บักอ่างเด้อลงไปรถ ลุ้นบักอ่างครับลุ้นบักอ่างอ่างเหยียบให้บ่พี่น้อง คิดว่าบักอ่างมาเขาพี่น้องมัน กล้าเขามูพี่น้องไล่ตีมูนี้หมดเดี๋ยวนี้ เสียงบักอ่างล่ะเขาอุ้ยนี่พี่น้อง โอ้ยอยากมีไม้ไปตั้งไว้พี่น้องได้ฟังเสียงไกลๆดิ จัดจัดจัด วนเขาอยู่พี่น้อง มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น ขยับลงขยับขึ้นขยับลงแล้ว อยู่สูงโพดพี่น้องต้นไม้มันหลายไหมผมใส่ต่ำๆมัน เพราะมันไม่เสาผมมันต่ำ ไม่เสาผมมันหัก มันได้แค่7นี่แหละประมาณ7ฟุต6 เอ้ย8ฟุต ประมาณ8ฟุตนี่พี่น้องทั้งหมดมัน12มันหักไป2ท่อน เดี๋ยวอยู่ครึ่งนี่แหละ โอ้ เฮ็ดคักเบิก เฮ็ดเบิกโชคคักแท้เนาะเนาะ อ่างนี่เนาะ จัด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 เลย โชคสู่เขาได้บ่เนาะเนาะโชคเอ้ย เขาดีดีพี่น้อง เขาจนนกต่อเงียบไปแล้วนี่ โอ้ สู้อยู่สู้ นำโชคก็บ่ย้านพี่น้อง นำโชคเอาอยู่ คู่แล้วพี่น้อง คู่แล้ว มีคู่แล้ว คู่นี่แปลว่าลงไปแล้วพี่น้อง คันเงียบคือเสร็จแล้วพี่น้อง คันเงียบเสียงขันนี่คือเสร็จแท้แล้ว โอ้ นกหลายโตพี่น้อง เนี่ย นั่งบ่เป็นสุขแล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นบักอ่าง อยากได้บักอ่างแฮง สิเข้าให้บ่พี่น้อง เฮ้ย เอานำโชคคักขนาดเลยพี่น้อง จัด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  เอามาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คลิปผมสิยาว มาลุ้นบักอ่างสิเหยียบนำโชคให้บ่นี่ มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิปิดกล้องไว้ก่อนเนาะพี่น้อง 88 เทื่อแล้วครับ คนเอาบักอ่างบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ ลงกินเขาเห็นบ่พี่น้อง เขาเขาเจ้ามันลงกินเต็มเลยนกเขา ผมมาใส่พุ่มหมด มันบ่ยอมเข้าพี่น้อง ใส่ในพุ่มหมด บ่ยอมเข้า ก็บินออกไปบินออกมาก็บ่ นกบ้าน ผู้ใส่มันก็บ่เล่น โอ้ แสงแดดพี่น้อง ผมเลยย่างมาใส่พุ่มหมดในมันพี่น้อง เอามาลุ้น ช่วงค่ำๆ สิได้กินแห้วจั่งซี้ ได้จับขาพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้จับขาก็ถือว่าแห้วเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง โดนออกมาเทื่อนึงครับ มากันนำโชค บ่ได้ออกมาโดนแล้วพี่น้อง ไปเฮ็ดธุระแต่แนวอื่น พี่น้อง จนสิค่ำแล้วพี่น้อง มียางต่อยๆ อยู่บนทางอยู่พี่น้องนะครับ ใส่นกรอบค่ำ บ่เข้าพี่น้อง ให้มาเอารถครับ เอารถขึ้นไปพุ่น โอมใส่ใหญ่นกไปเบิ่งหม่องนอนมัน จักเหยียบบ่เหยียบพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันพี่น้อง คันบ่เหยียบก็สิอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิกลับบ้านด้วยแล้วพี่น้อง มันค่ำแล้ว ลงนกลงมาเรียบร้อยพี่น้องครับ โอ้ย บ่เข้าพุ่น ป่าเขาเพิ่นยังงามพี่น้องข้างหลัง ใส่รอบป่าเขาก็ได้ นกว่าได้นกกินเขาไหมนะว่าสิ คือสิหาว สิกล้าสิเก่งซั่น บ่เข้าพี่น้อง มาวนเอาคู่อ่างจนค่ำพี่น้อง เบิ่งตะเว็นจนหมดแล้วพี่ หมดแสงแล้วพี่น้อง เอา คลิปนี้บ่ว่าไรแยกกันห่างพี่น้อง มาลาพี่ลาน้องไปเด้อ มือบ่ว่างพี่น้อง แค่นี้เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆ กับช่องหน่อยค้นหาอยู่หากิน channel เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้กล่าวลาพี่น้องไปเด้อ สวัสดีครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง